สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาดูลักษณะพิเศษของคนที่เกิดในลัคนาแล้วก็ราศีธนูกันนะคะ โอเค เฉพาะคลิปนี้นะคะ อลิซใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยนะคะ ศาสตร์ตะวันตกนะ เปิดไพ่ยิปซีประกอบนะคะ แล้วก็ ใช้หลักดวงดาวโหราศาสตร์นะคะ โอเค เรามาดูกันเลยค่ะ มีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ คลิปนี้เนี่ยดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะคะ โอ้ยไพ่ดีจริงๆ ชาวธนูนะ เรามาดูลักษณะรูปร่างนะคะ บุคลิกนะ ภายนอกของชาวธนูกันก่อนนะคะอลิสบอกก่อนนะ ถ้าคุณเป็นชาวธนูนะคะ 100% เต็มนะ หมายความว่าอย่างไรนะคะ หมายถึงว่าคุณมีทั้งลัคนาแล้วก็ราศีธนูนะคะ คลิปนี้เนี่ยก็อาจจะค่อนข้างตรงกับคุณซะเป็นส่วนใหญ่นะคนที่เป็นลัคนาธนูนะคะ หมายถึงว่าคุณเกิดระหว่างตีห้านะคะ จนถึง7โมงเช้านะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณเป็นชาวธนูแค่ครึ่งเดียวนะคะ เช่น คุณอาจจะมีลัคนาหรือว่าราศีเป็นธนู แต่ว่าคุณดันเป็นลัคนาอื่นด้วยนะคะ เช่น คุณอาจจะมีราศีธนู แล้วก็เป็นลัคนาพิจิกแบบนี้นะคะ คลิปนี้ก็อาจจะตรงกับคุณแค่ครึ่งเดียว คุณก็อาจจะดูทั้ง2คลิปนะคะ ประกอบกันนะ ทั้งธนูแล้วก็พิจิกค่ะ มาดูกันก่อนนะ ลักษณะบุคลิกภายนอกของคุณนะคะ ชาวธนูเนี่ยส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่แล้วกันนะคะ เป็นรูปร่างที่สูงโปร่งนะคะ ดูโปร่งๆนะคะ ไม่ได้เป็นคนตันๆท้วมๆนะคะ ไหล่กว้างนะคะ แขนขาจะยาว บางคนก็ดูเก้งก้างซะด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็มีสรีระนะคะ ที่ดูแข็งแรงนะนะคะ ใบหน้าเนี่ยเป็นคนที่มีลักษณะใบหน้าค่อนข้างที่จะเปิดเผยตรงไปตรงมานะคะ มีความสดใสแล้วก็แววตาเป็นมิตรนะคะ แววตาเนี่ยในแต่ละลัคนาราศีเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะ ชาวธนูเนี่ยจะคล้ายๆนะคะกับชาวเมถุนตรงที่แววตาเป็นมิตรนะคะ เพราะฉะนั้นนะใครเนี่ยนะคะเป็นสมมตินะราศีธนูแล้วเป็นลัคนาเมถุนอย่างเงี้ยแววตาคุณนะคนก็จะคิดว่าคุณเป็นคน friendly นะคะ เข้าถึงง่ายนะคะ เป็นคนมีเพื่อนเยอะค่ะ เป็นคนเปิดเผย แต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณเป็นชาวธนูแล้วได้มีมีนอย่างเงี้ยเข้ามานะคะ แววตาคุณเนี่ยก็อาจจะแบบสดใสแล้วก็ปนเศร้าๆนะคะ หรือว่ามีความแบบขี้เล่นอยู่ข้างในแต่ถ้าคุณเป็นเมษหรือว่าพิจิกอย่างนี้เข้ามาด้วยนะคะ อาจจะแบบสายตาเวียงๆนะคะ ออกเวียงนิดนึง แต่ก็ยังมีความเป็นธนูอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังมีความเป็นมิตรอยู่ในนั้นค่ะ แล้วก็จะเป็นคนเนี่ยยิ้มนะ ตาจะหยีนะคะ มากกว่าลัคนาราศีอื่นเลยนะ ไม่ว่าคุณจะตาเล็กตาใหญ่นะคะ ชาวธนูเวลาฉีกยิ้มนะตาก็จะหยีตามนะคะ ใช่หรือเปล่ามาคอมเมนต์กันได้นะคะ ท่าทางปราดเปรียวว่องไวค่ะนะคะ เป็นคนคล่องแคล่วนะคะ ดูกระฉับกระเฉง แล้วก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบเรื่อยๆเฉยๆตอนย้อนแบบสล็อตนะคะ แบบทำอะไรชักช้าไม่ใช่เลยนะคะ คุณเป็นชาวธาตุไฟนะคะ แล้วก็ลักษณะ Symbol นะคะของธนูเนี่ยก็คือเป็นคันศรนั่นเองนะคะทำอะไรปราดเปรียวว่องไวค่ะมีเสน่ห์จากไหนนะคะความเป็นธรรมชาติของคุณนั่นแหละคือความมีเสน่ห์ที่สุดนะคะแววตานะคะวกกลับมาแววตานิดนึงนะคะเพราะว่าอย่างที่บอก12ลัคนาราศีเนี่ยแตกต่างกันมากๆเลยนะคะแววตามีพลังอยู่ข้างในนะคะเหมาะสมกับเป็นชาวธาตุไฟเนี่ยมีดาวไพ่ใบแรกขึ้นมานะคะ The Sun เนี่ยดาวอาทิตย์นะคะเป็นคนที่มี passion นะคะกับตัวเองอยู่เสมอกับชีวิตมีแรงบันดาลใจนะคะก็มีไพ่เนี่ยเด็กถือไม้เท้าขึ้นมาด้วยนะคะไพ่2ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยหมายถึงว่าคนที่มีแรงบันดาลใจอยู่เสมอให้กับชีวิตนะคะเป็นคนคิดบวกก็ได้นะคะเป็นคนที่สนุกสนานเฮฮากับชีวิตมากๆค่ะแล้วก็เป็นคนที่มุ่งมั่นเนี่ยนะคะทั้งไพ่ The Sun แล้วก็เด็กถือไม้เท้าเนี่ยมุ่งมั่นแล้วก็ไม่ชอบแรงกดดันนะคะรักอิสระสุดๆนะเด็กถือไม้เท้าขึ้นมานะคะหมายถึงว่าคนรักอิสระค่ะพร้อมที่จะ เขาเรียกว่าไปเผชิญกับโลกภายนอกนะคะอยู่เสมอๆเลยไม่ค่อยชอบอยู่อะไรที่เป็นกรอบนะคะ safe zone อยู่ในห้องอะไรอย่างเงี้ยนานๆอย่างเงี้ยจะไม่ชอบนะคะอยู่หรือว่าอยู่ที่ไหนนั่งที่ไหนนานๆเนี่ยจะไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะคะไพ่ประจำตัวชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยคือไพ่ Temperance นะคะคือไพ่ของการเปลี่ยนแปลงคือนักเดินทางความรักอิสระค่ะชอบทำนู่นทำนี่นะคะอยู่ตลอดเวลานะ แล้วก็ไม่ได้กลัวกับการเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะมีไพ่เนี่ย8ถ้วยขึ้นมานะคะแล้วคุณเป็นชาวธนูอีกนะคะปกครองด้วยดาวพระพฤหัสอีกเนี่ยนะคะ8ถ้วยขึ้นมาด้วยหมายความว่าคุณไม่กลัวกับการเปลี่ยนแปลงนะไม่ทนอะไรกับนานๆกับสิ่งที่มันไม่ใช่นะคะงานที่ไม่ใช่แฟนที่ไม่ใช่นะคะหรือว่ากลุ่มเพื่อนสภาพแวดล้อมที่คุณรู้สึกว่ามันอึดอัดซะเหลือเกินเนี่ยบางลัคนาราศีก็จะแบบทนทนนะคะอยู่กับสิ่งนั้นๆแต่ว่าชาวธนูเนี่ยพร้อมที่จะแบบ say goodbye นะคะไม่เป็นไรนะคะที่นี่ไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรฉันพร้อมที่จะหาที่ใหม่คนใหม่นะคะกลุ่มคนใหม่ๆแฟนใหม่นะคะแรงบันดาลใจของชาวธนูเนี่ยจะเต็มเปี่ยมนะคะอยู่เสมอเลยค่ะไม่กลัวกับการที่จะละทิ้งนะคะไพ่8ถ้วยเนี่ยคือการละทิ้งนะคะจากจุดเดิมเริ่มต้นนะคะกับสิ่งใหม่จุดใหม่คนใหม่ค่ะ เป็นคนที่คิดบวกนะคะว่าง่ายๆนะคะมองโลกกว้างนะคะเห็นโอกาสเสมอๆไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรล้ม100ครั้งนะคะก็ลุกได้มา100ครั้งเลยค่ะมีสัญชาตญาณของการเดินทางด้วยนะคะคุณเป็นนักเดินทางนะคะชาวธนูนะอย่างที่บอกนะคะไพ่ Temperance นะคะคือถ้าคนไม่รู้นะมันคือไพ่ของมีถ้วยอยู่2ใบนะคะแล้วมันมีน้ำเนี่ยไหลจากถ้วยหนึ่งไปอีกถ้วยหนึ่งหมายความว่าชีวิตคือการเดินทางชีวิตคือการเปลี่ยนแปลงนะคะไม่กลัวกับการเปลี่ยนแปลงหรือว่าไปพบเจอกับสังคมใหม่ๆนะคะสภาพแวดล้อมใหม่ๆที่ใหม่ๆนะคะชอบอยู่กับคนที่สนุกสนานเฮฮาแล้วก็มีความสุขนะคะเป็นคนออกจะแนวถ้า เทียบกับ 12 ลัคนาราศีนะคะ จะมีอยู่ไม่กี่ลัคนาราศีนะที่ออกแนว extrovert นะคะ ก็คือไม่กลัวกับการพบเจอเพื่อนใหม่สังคมใหม่เนี่ย ก็คือหนึ่งในนั้นนะคะ ก็คือลัคนาราศีธนูเลยนะคะ ที่เด่นๆนะคะ 2 ลัคนาราศีที่เด่นเนี่ย มีธนูนะคะ กับเมถุนเนี่ยจะโดดเด่นมากเป็นพิเศษนะคะ กับการไม่กลัวที่จะได้ไปพบเจอเพื่อนใหม่ๆค่ะเนี่ยมีไพ่10ถ้วยนะคะขึ้นมา เป็นสัญชาตญาณของการเดินทางนะคะ ชอบเรียนรู้ชอบทดลองนะคะ ไม่ชอบอะไรที่มันซ้ำซากนะคะ จำเจคุณเป็นชาวธาตุไฟด้วยนะคะ อะไรที่มันจะต้องรอนะคะ ซ้ำซากจำเจเหมือนเดิมอยู่ทุกวันนะคะ ไม่ค่อยชอบนะคะ ชาวธนูส่วนใหญ่เนี่ยนะ เอาส่วนใหญ่นะคะ จะไม่ค่อยกินอาหารร้านเดิมๆซ้ำๆนะคะ ไปเที่ยวซ้ำๆห้างซ้ำๆคาเฟ่ซ้ำๆอย่างเงี้ยนะคะ จะชอบหาประสบการณ์อะไรใหม่ๆให้กับชีวิตอยู่เสมอเนี่ยเวลาเปิดไพ่ชาวธนูที่ไรนะคะ ไพ่เด็กมักจะขึ้นมาทุกครั้งเนี่ยนะคะทั้งเด็กถือไม้เท้านะคะ ไพ่เด็กถือดาบไม่ว่าจะเป็นเปิดคู่แท้นะคะ คู่ของชาวธนูนะคะ ลักษณะของชาวธนูเนี่ยมักจะมีไพ่เด็กขึ้นมาเนี่ย ชาวธนูนะ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม เหมือนคุณยังแอดฮาร์ดน่ะยังมีความเป็นเด็กอยู่เสมอนะคะ แม้ว่าสังขารจะไม่ใช่ไม่ให้แล้วเนี่ย แต่คุณยังมีแบบอยากจะทำนู่นทำนี่นะคะ ชอบของแบบที่มันเล่นได้แบบเด็กๆอ่ะ เดินผ่านรถบังคับก็อยากจะเล่นนะคะ ไป แบบเขาเรียกว่าอะไรอะไป theme park อะค่ะ ที่มันมีรถไฟเหาะฉันก็อยากเล่นแหละในใจ แต่ว่าสังขารไม่ให้ก็ไม่เล่นนะคะเนี่ยมีความเป็นเด็กอยู่ในตัวนะคะ เป็นคนดื้อเงียบนะคะ ชาวธนูเนี่ย ตรงไปตรงมานะคะ ข้อดีของชาวธนูเนี่ยตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อมนะคะ ตรงจนบางครั้งเนี่ยนะบางทีคุณก็ไม่ได้ตั้งใจนะ แต่ว่าไปพูดผิดหูแบบไปพูดแรงๆกับใครเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จนบางทีคนมาคอมเมนต์เอา แต่ว่าชาวธนูแบบโกรธง่ายหายเร็วนะคะ เป็นชาวธาตุไฟที่แบบโกรธง่ายหายเร็วค่ะ มีอุดมการณ์นะคะ เป็นของตัวเองมากๆเลยเนี่ยนะคะ มีไพ่ของ เด็กขึ้นมา2ใบนะคะ มีไพ่ของ The Sun ขึ้นมาด้วยเนี่ย เป็นพวก perfectionist นะเวลา The Sun ขึ้นมานะคะ อีโก้เล็กๆนะคะ ทุกลัคนาราศีแหละนะคะ มีข้อดีข้อเสียนะคะ เทาๆนะคะ ขาวๆ ปนๆกันไปนะคะ มีความเทาๆค่ะ ไม่มีลัคนาราศีไหนที่แบบมันดีสุดนะคะเนี่ยทำอะไรก็ทำสุดเนี่ย perfectionist นะคะ ขึ้นมา2ใบเลยนะคะ มีไพ่6ไม้เท้านะคะ ต้องการเป็นที่ยอมรับค่ะ ยังไงเสียคุณก็เป็นชาวธาตุไฟนะคะ ต้องการเป็นที่ยอมรับนะคะ เป็นจุดศูนย์กลางนะคะ ไม่ชอบให้ใครเถียงสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าคุณยังเป็นชาวธาตุไฟอยู่มา คุณเนี่ย ได้รับอิทธิพลนะคะของดาวพระพฤหัส เพราะว่าคุณมีดาวพระพฤหัสเป็นดาวประจำลัคนาราศีเนาะ ดาวดวงนี้เนี่ยเป็นดาวที่เกี่ยวกับ ความฉลาดนะคะความยุติธรรมความเมตตาความเจริญเติบโตดาวแห่งสติปัญญานะคะความเมตตาด้วยนะดาวดวงนี้เนี่ยมันไม่ใช่ฉลาดแบบพูดออกมานะคะแบบดาวพุธนะคะดาวพุธเนี่ยเป็นดาวของความเฉลียวฉลาดเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีดาวพุธเด่นนะคะตอนเกิดมานะคะหรือว่าคุณเป็นชาวเมถุนอย่างนี้ด้วยมีนะคะดาวพุธเด่นอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าชาวลัคนาราศีกันแบบเนี้ยนะคะเขาจะมีความฉลาดในการพูดในการใช้วาทศิลป์ในการที่จะไกลเกลี่ยในการที่จะตะล่อมคนนะคะการพูดการเขียนเนี่ยจะดีนะคะแต่ว่าชาวธนูเนี่ยดาวพระพฤหัสของคุณเนี่ยจะฉลาดในรูปแบบของการมีวุฒิภาวะความนิ่งนะคะจากข้างในนะคะเข้าใจโลกเข้าใจคนนะคะเข้าใจเหตุผลในเชิงจิตวิทยานะคะเห็นภาพกว้างนะคะไม่ติดอะไรกับเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะปล่อยผ่านไม่เป็นไรนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างเรียบง่ายนะคะกับการใช้ชีวิตเป็นคนที่ไม่ค่อยคิดเยอะสักเท่าไหร่นะคะเนี่ยมีไพ่9ถ้วยนะคะเป็นคนอะไรก็ได้ค่ะง่ายๆสบายๆนะคะแต่ถ้าคุณเนี่ยนะคะดันมีบางราศีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะคุณอาจจะคิดมากนะเช่นธาตุลมอย่างนี้นะคะเช่นถ้าสมมุติว่าคุณเนี่ยเกิดราศีธนูนะคะแล้วคุณดันมีลัคนาแบบกุมมิถุนตุลนะคะธาตุลมมาเกี่ยวเนี่ยคุณก็อาจจะคิดมากกว่าปกตินิดนึงนะคะเพราะว่าชาวธาตุลมเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนคิดลึกนะคะมีสัญชาตญาณแล้วก็คิดมากนะคะหรือกรกฎก็ได้นะคะเป็นชาวธาตุน้ำที่ค่อนข้างที่จะคิดมากค่ะนะคะเป็นคนรักความยุติธรรมนะคะดาวพระพฤหัสเนี่ยเกี่ยวข้องกับความยุติธรรมค่ะรู้ถูกรู้ผิดนะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะยึดถือศีลธรรมนะคะมองโลกอย่างมีเมตตานะคะไม่ตัดสินผู้อื่นง่ายๆนะคะแล้วก็เป็นคนที่มองจากภายนอกเนี่ยเป็นคนที่น่าเคารพแล้วก็เชื่อถือนะคะจากภายนอกนะแต่ว่าเชื่อว่าชาวธนูหลายท่านบุคลิกภายในเนี่ยเป็นแบบเด็กนะคะเพราะเด็กขึ้นมาบ่อยมากนะคะเวลาอลิสเปิดให้กับชาวธนูเนี่ยนะคะมีความดื้อเงียบมีความซนนะคะแต่ว่าคนที่สนิทกับคุณคนในครอบครัวแฟนคุณเท่านั้นที่จะได้เห็นมุมนี้แต่บุคลิกภายนอกโอ้โหดูน่าภูมิฐานมากๆนะคะเพราะว่าได้รับอิทธิพลของดาวพระพฤหัสบดีค่ะเป็นคนที่มีเมตตาด้วยนะคะค่อนข้างใจกว้างค่ะ ดาวพระพฤหัสเนี่ยเป็นดาวเขาเรียกว่าดาวครูนะคะดาวครูใหญ่นะของระบบจักรวาลนี้เลยนะคะเป็นดาวดวงใหญ่ที่สุดด้วยนะคะมักจะมีพลังนะคะในเชิงของผู้นำในการแก้ปัญหานะคะ ถ้าเป็นชาวเมษอย่างเงี้ยนะคะเมษ หรือว่าเป็นชาวสิงห์อย่างเงี้ยเขาจะมีความผู้นำในการกล้าคิดกล้าทำนะคะกล้าแสดงออกเป็นชาวธาตุไฟเหมือนคุณนะคะชาวธาตุไฟเนี่ยก็จะมีเมษสิงห์ธนูเนาะนะคะสิงห์กับเมษเนี่ยมีความเป็นผู้นำแบบ ผู้นำนะคะ หัวหน้าชั้นนะคะ ประธานชมรมนะคะ กล้าคิดกล้ามีปากเสียง แต่ว่าชาวธนูเนี่ยเป็นธาตุไฟเหมือนกัน แต่ว่าเป็นในลักษณะอย่างที่บอกเลย คือมีความรู้สุขุมแล้วก็นิ่งเงียบนะคะ จนคนที่มีปัญหาเนี่ยมาปรึกษาคุณ คุณถึงจะได้ให้คำปรึกษาออกไปนะคะ เป็นผู้รับฟังที่ดี แต่ว่าจะให้ชาวธนูเนี่ยยกมือ ฉันขอแก้ปัญหานี้นะคะ ฉันขอเป็นผู้นำในโปรเจกต์นี้เนี่ย ก็จะไม่ใช่ชาวลัคนาราศีธนูนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างสงบนะคะ แล้วก็สุภาพด้วยนะคะ โอเค เป็นคนที่อดทนเนี่ยนะคะ ชาวธนูอดทนมากๆนะคะ เพราะว่ามีไพ่10ไม้เท้าขึ้นมา ทำอะไรก็ต้องทำให้สำเร็จนะคะ ไม่ค่อย give up อะไรง่ายๆนะ ทั้ง10ไม้เท้าแล้วก็6ไม้เท้านะคะ ทำอะไรก็สำเร็จขึ้นมาพร้อมกันค่ะ จนบางทีคิดมากนะคะ กับเรื่องไม่เป็นเรื่องเนี่ยนะคะ มีไพ่ของแฮงแมนขึ้นมา แต่ว่าไม่ใช่ทุกเรื่องนะคะ มองการไกลมากกว่าในระยะสั้นๆค่ะ เป็นคนที่ไม่รีบร้อนอะไรนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดู ความสัมพันธ์นะคะ กับคนรอบข้างกันบ้างนะคะ ชาวธนูเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเข้ากับคนอื่นได้ง่ายนะ อย่างที่บอกเลยนะคะ เป็นแนว extrovert หน่อยๆนะคะ คือเป็นคนไม่ได้แบบเคร่งขรึมนะคะ อยู่มุมห้องหรือว่าเวลาไปงานเลี้ยงสังคมอย่างเงี้ย โอ้ยจะแบบไม่คุยกับใครเลย เพราะมันก็มีนะคะ คนที่เป็นลักษณะแบบนั้นอย่ามายุ่งกับฉันนะคะ ฉันจะอยู่กับกลุ่มเพื่อนของฉันเท่านั้นอย่างเงี้ย แต่ชาวธนูเนี่ยไม่ใช่นะคะ เข้ากับคนค่อนข้างง่าย อารมณ์ดีนะคะ แล้วก็ยิ้มเร็ว ยิ้มง่ายนะคะ โกรธง่ายหายเร็วค่ะ มีพลังบวกค่อนข้างเยอะนะคะ เป็นคนพูดเก่งนะคะ เป็นคนพูดเร็ว เป็นนักเล่าเรื่องนะคะ เป็นนักเล่าเรื่องที่ดีมากๆเลย ประสบการณ์เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ในการใช้ชีวิตนะ แล้วก็เป็นคนที่คุยสนุกด้วย ลุยๆนะคะ ไปไหนไปกันเนี่ย มีไพ่เด็กขึ้นมา2ใบนะ ไปไหนไปกันนะคะ ไม่ค่อยชอบคนที่ดราม่าจ๋าซะเหลือเกินนะคะ หรือว่าชาวธนูเรามีแฟนนะ ชอบสนุกสนานไปทำกิจกรรมร่วมกันเฮฮานะคะ ไม่ชอบอะไรที่มันดราม่านั่งร้องไห้ ชาวธนูจะไม่เข้าใจแล้วว่าอะไรมันจะเครียดขนาดนั้นนะคะ หรือว่ากับเพื่อนนี่เป็นลักษณะนี้นะ ไม่ชอบคนที่ขี้เกียจนะคะ หดหู่นะคะ หรือว่าเอาแต่บ่นน่ะ จู้จี้ขี้บ่นไปวันๆอย่างเงี้ย ชาวธนูมักจะไม่ชอบนะคะ ชาวธนูจะเป็นคนที่ค่อนข้าง มองเป้าหมายในอนาคตนะ หรือว่าพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องอนาคตนะคะ หรือว่าชีวิตที่มีความสุขมากกว่านะ แบบไม่ดึงดราม่าเยอะจนเกินไป ชาวธนูเนี่ยเป็นคนที่ชอบเดินทางค่ะ จะเดินทางท่องเที่ยวคนเดียวนะคะ จะไปเป็นกลุ่มเนี่ยก็มีความสุขกับการได้เห็นโลกกว้าง เปิดโลกกว้าง มุมมองใหม่ๆนะคะ วัฒนธรรมสังคมใหม่ๆเนี่ยจะชอบมากๆเลย ไม่ชอบที่อะไรที่มันจับจดซ้ำซากจำเจนะคะ ที่ทำซ้ำๆอยู่ทุกวันนะคะ แล้วก็สนใจเรื่องรอบตัวด้วยนะคะ โดยเฉพาะนะ ถ้าคุณมี ดาวพระพฤหัสค่อนข้างที่จะเด่นนะคะ หรือว่าทับลัคนาราศีตอนที่เกิดคุณอยู่นะ หรือว่าดาวพระพฤหัสเป็นมหาอุดนะคะ ก็คือสนใจเกี่ยวกับเรื่องศาสนา ปรัชญา จิตวิทยาประวัติศาสตร์นะคะ วัฒนธรรมแตกต่างนะคะ ต่างชาติต่างศาสนานะคะ เป็นคนที่ รักการท้าทายนะคะมากเลยนะ โอเค เรามาดูเรื่องความรักนะคะของชาวธนูกันบ้างนะ ความรักของชาวธนูนะ สิ่งที่คุณต้องการนะคะ คือต้องการความเป็นอิสระนะคะ ไม่ค่อยชอบให้ใครมาควบคุมหรือว่าบงการ เพราะว่ายังไงเสียคุณก็ยังเป็นชาวธาตุไฟอยู่นะคะ ชาวธาตุไฟเนี่ยจะไม่ชอบเลยแบบมาชี้นิ้วสั่งฉันอย่างเงี้ยนะคะ มาควบคุมมากดดันไม่ให้ทำนู่นทำนี่เนี่ย ชาวธนูนะคะชาวธาตุไฟนั่นแหละนะคะ ถ้าสมมติทำอย่างนั้นนะ แบบเป็นเด็กขึ้นมาเลยเนี่ย เด็กถือดาบขึ้นมานะคะ ชี้ซ้ายฉันหันขวาทันทีนะคะ แบบนี้นะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบความสัมพันธ์ที่ไม่เฉื่อยชานะคะ แล้วก็อาจจะไม่ค่อยหวานสักเท่าไหร่นะ แล้วก็ไม่ค่อยชอบเซอร์ไพรส์บ่อยๆด้วย แต่ว่าเป็นคนที่รักจริงนะคะ เป็นคนที่อยู่กับใครแล้วอยากที่จะได้ความรักแบบมันเจริญเติบโตไปพร้อมกันนะทำให้มีชีวิตมันมี passion แล้วก็แรงบันดาลใจ แล้วก็หาประสบการณ์ใหม่ๆ กิจกรรมใหม่ๆนะคะ พร้อมๆกันค่ะ ถ้าสมมุติว่าชาวธนูผิดหวังนะคะ จะไม่จมอะไรนานๆนะคะ เป็นคนที่เก็บของแล้วเดินออกมาจากความสัมพันธ์นะคะ เริ่มต้นใหม่ได้ไวคือ move on นะคะ ได้ค่อนข้างไวนะ มาดูอาชีพที่เหมาะสมนะคะ กับชาวลัคนาราศีธนูกันบ้างนะคะ อาชีพที่อลิสกำลังจะพูดไปคือเหมาะสมกับลัคนาหรือราศีธนูนะคะ อาชีพที่คุณเรียนจบ อาชีพที่คุณถนัดนะคะ กับอาชีพที่เหมาะสมกับราศีเนี่ย มันมักจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องซีเรียสนะ ถ้าอาชีพนี้คุณไม่ได้ทำอยู่นะคะ อาชีพที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางนะคะ อย่างที่บอกเลยคุณเป็นนักเดินทางนะคะ ของกาลเวลาคุณได้ไพ่ Temperance ขึ้นมาด้วย เป็นชาวธนูนะคะ มีคันศรอีกเนี่ย เกี่ยวกับการเรียนรู้การสื่อสารนะคะ อุดมการณ์ไม่ได้มีกรอบซะจนเกินไป อยู่ในกรอบอย่างเงี้ยนะคะ ทำอะไรแบบเป็นขั้นเป็นตอนซะเหลือเกินนะคะ หรือว่าเป็นอะไรที่มันเก่าโบราณคร่ำครึนะคะ ไม่ทันสมัยอย่างเงี้ยนะคะ ชาวธนูมักจะไม่ชอบนะคะ จะอึดอัดหรือว่ามีความกดดันมากๆนะคะ งานเกี่ยวกับพวกนักท่องเที่ยวนะคะ ไกด์มัคคุเทศก์ บล็อกเกอร์ ครีเอเตอร์ต่างๆนะคะ งานทัวร์นะคะ งานที่เกี่ยวกับคำพูดก็ได้นะคะ งานทูตนะคะ เกี่ยวกับด้านต่างประเทศไปเลยนะคะ ได้เช่นเดียวกันค่ะ หรือว่าเป็นในแนวของ เพราะคุณยังมีดาวพระพฤหัสอยู่นะคะ แนวของครูนะคะ นักทดลองอย่างเงี้ยนะคะ นักสารคดีนะคะ ปรัชญาวิชาการได้เช่นเดียวกันนะ เรามาดูจุดแข็งนะคะ แล้วก็จุดอ่อนของชาวลัคนาราศีธนูกันบ้างนะคะ ทุกลัคนาราศีมีจุดอ่อนแล้วก็จุดแข็ง นะคะ จุดแข็งของคุณคืออะไรบ้างนะคะ คิดบวกค่ะนะคะ มองการไกล friendly นะคะ มีเพื่อนเยอะเนี่ย3ถ้วยขึ้นมานะคะ เข้ากับคนอื่นได้ค่อนข้างง่ายนะคะ มีกลุ่มเพื่อนค่อนข้างเยอะนะคะ อาจจะไม่ได้สนิทขนาดนั้น แต่ว่าคุณสามารถที่จะ blend ไปได้กับทุกกลุ่มนะคะ กลุ่มนี้ชอบปรัชญาฉันก็พูดได้นะคะ ฉันก็คุยกับเขาได้ กลุ่มนี้ชอบเรื่องการท่องเที่ยวฉันก็พูดกับเขาได้ กลุ่มนี้ชอบแนวแฟชั่นนะคะ ชาวธนูก็สามารถที่จะพูดไปกับเขาได้เนี่ยนะคะ คือไพ่3ถ้วยเลยค่ะ ชอบทำกิจกรรมนะคะ ชอบสังสรรค์ไม่อยู่นิ่งอยู่กับที่เนี่ยคือไพ่3ถ้วยนะคะขึ้นมา เป็นคนคิดบวกมองการไกล ไม่กลัวกับการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะคะ มีไพ่8ถ้วยอย่างที่บอกนะคะ ไม่กลัวกับการที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้วก็มีพลังขับเคลื่อนค่อนข้างที่จะสูงนะคะ เป็นผู้นำทางปัญญานะคะ แล้วก็ใครมาปรึกษาชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยมักจะได้ข้อคิดอยู่เสมอๆนะคะ มีจุดอ่อนเช่นเดียวกันนะคะ เป็นคนบางครั้งใจร้อนซะจนเกินไปนะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างอยากทำนะคะ แล้วก็บางทีเนี่ยกลับมาเครียดเองนะคะ เราก็เป็นคนที่พูดบางทีค่อนข้างตรงซะจนเกินไปนะ บางครั้งก็ไปทำร้ายคนอื่นโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะคะ งานใหญ่ๆเนี่ยชาวธนูมักจะทำดีนะคะ แต่งานที่ลงลึกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆมากๆเนี่ยชาวธนูมักจะทำไม่ค่อยดีนะงานละเอียดเนี่ยต้องให้ชาวไหนเด่นสุดชาวตุลนะคะ งานละเอียดละออนะคะ ชาวตุลเนี่ยหรือว่าชาวแบบธาตุน้ำที่มีความละเอียดอยู่ในตัวนะคะ มีนอย่างเงี้ยนะคะ กรกฎมักจะเด่นหรือว่าชาวกุมนะคะ ได้เช่นเดียวกันค่ะ บางครั้งก็มั่นใจในตนเองซะเหลือเกินนะคะ จนบางทีไม่ฟังเสียงรอบข้างเนี่ยเราก็มีความเนี่ยดื้อเงียบมากๆอยู่นะคะ ในตัวเนี่ยมีไพ่เด็กขึ้นมานะคะ ถึง2ใบค่ะ โอเคค่ะ วันนี้คร่าวๆนะคะ จบแล้วกับชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ตรงไม่ตรงมาคอมเมนต์กันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ